ชีวิตที่ดีไม่ต้องเริ่มจากอะไรใหญ่โตจ้า นี่ก็เป็นอีกหัวข้อที่เราชอบมาก ชีวิตที่ดีไม่ได้เริ่มจากเรื่องใหญ่โตเลย มันแค่เริ่มจากตัวเราเองใจเราก่อนที่พร้อมที่จะดูแลตัวเองไหม แล้วก็ก้าวต่อไปจากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ก็มาถึงหัวข้อที่เราพูดถึงเมื่อกี้แล้วอะ มีแค่ตัวคุณเองเท่านั้นที่ดูแลตัวเองได้ รักตัวเองได้ ใจคุณต้องพร้อมก่อน ถ้าหัวใจคุณพร้อมเมื่อไหร่นะ อย่างอื่นตามมาเองแน่นอน แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองตั้งแต่สิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้า ผิวกาย สุขภาพใจ ความเครียด ความกดดันเนี่ย balance มันให้ดีกับชีวิตนะ วางใจตัวเองให้ถูกที่ ถ้ามีปัญหา หาปัญหาให้เจอก่อน ยอมรับว่ามันมี แล้วค่อยแก้ไขไปที step ควรจะแก้ไขด้วยตัวเองก็ได้ หรือขอความช่วยเหลืออะไรจากใครก็ได้ ขอให้ ใช้ชีวิตตัวเองอะให้มันดีขึ้นแบบทุกๆวันอะ